จริงๆอ่ะต้องตัดแต่เช้าเพราะว่าแดดมันร้อนมากนะคะแม่ๆช่วงบ่ายสองอ่ะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะควาญรัก ก็ปกตินะคะ ปกติเวลาที่เราตัดหญ้าเราจะต้องมาตัดแต่เช้า แต่อันนี้ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสองนะคะ ตัดหญ้าตอนบ่ายสองเนาะ คือว่า เมื่อเช้าเรามีธุระนะคะต่ายก็ไปเอาลอตเตอรี่เนาะ แต่ว่าไปลอตเตอรี่ยังไม่เข้าอีกนะคะ ไปเสียเวลาเลย ไปที่อำเภอสตึกนะคะ ไปที่ไปรษณีย์อำเภอสตึกลอตเตอรี่ยังไม่เข้าก็เสียเวลาไปอีก แล้วก็กลับมาก็ก็มาเตรียมของเตรียมอะไรอะค่ะ ที่ว่าไลฟ์สดเปิดโครงการ บ้านน้องขุนนั่นแหละค่ะ ก็ไลฟ์เสร็จก็ให้ควาญรักทานข้าว ไม่ได้ทานข้าวทานข้าวเสร็จก็เลยได้มาตัดหญ้านี่แหละค่ะ ตัดหญ้าตัดข้าว แล้งมากเลยค่ะ ฝนไม่ตกเลย ก็ตกตกเมื่อวานนั่นแหละค่ะ ที่ว่าเราพาพ่อใหญ่กับน้องขุนที่ว่าแห่ป้ายเนาะ แห่ป้ายกระท่อมเนรักอะค่ะ พี่แจ็คพี่แจ็คกับพี่รักเขาก็ว่า พอเราเอาช้างมาแห่ฝนตก แต่เราแห่นิดเดียวไงคะ เราไม่ได้แห่แห่เยอะแกบอกว่า ถ้าเกิดว่าแล้งอีกนะ เดี๋ยวจะเอานางแมวมาแห่ <laughs> เอาแมวมาแห่ค่ะ ก็เป็นความเชื่อเนาะความเชื่อโบราณเวลาที่ฝนไม่ตกเขาก็จะเอาแมวมาแห่ แล้วก็ให้คนสาดน้ำใส่แมว เพราะว่าแมวน่ะกลัวน้ำ นี่ค่ะ ลองดูนะคะ ว่าถ้าฝนไม่ตกจริงๆ พวกพี่รักกับพี่แจ็คจะพาเราแห่นางแมวจริง ๆ หรือเปล่าเนาะ ต้องติดตามกันตอนต่อไปค่ะ เราเอารถแม่ขาวมานะคะ นู่นค่ะ รถแม่ขาวก็มีน้องเอิร์ธแล้วก็เด็กๆนั่งอยู่ข้างในรถนะคะ เด็กๆเขาก็มาด้วย ไปไหนไปด้วยค่ะ ไปไหนไปด้วยกันค่ะ อืม <laughs> ตัดอยู่คนเดียวค่ะ เราก็มาให้กำลังใจค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูเด็กๆไหม ว่าร้อนเขาพากันนั่งทำอะไรเนาะ นี่ค่ะ ไม่เคยแล้งแบบนี้เลยนะคะ จริงๆ อันนี้จะเข้าพรรษาแล้ว นายังไม่มีน้ำเลย เดินแบบ <laughs> แห้งเลยอะค่ะ มาดูว่าสมาชิกมากันกี่คน อ่า สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องกรณ์ครับ
น้องกรณ์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเนยค่ะสวัสสวัสดีค่ะ
น้องเนย
หนูชื่อน้องเนทค่ะ
น้องเนท น้องเอิญนะคะ เด็กๆเข้ามาหลบหลบร่มเนาะ เพราะว่าไม่มีร่มนะคะ เด็กๆมาทำอะไรกันวันนี้ มาขนหญ้า เด็กๆมาช่วยกันขนหญ้านะคะ คือเหงื่อออกเลยค่ะ เพราะว่านั่งอยู่ในรถนะคะ คือตรงนี้ไม่มีร่มไม่มีร่มไม้ไม่มีอะไรเลยนะคะ แม่ๆนี่ค่ะ คือโล่งหมดเลย ต้นไม้ก็มีแต่ป่ายูคานะคะ ต้นยูคาที่อยู่ข้างถนน นี่ค่ะ ก็มาช่วยกันขนหญ้าให้กับพี่ขุนนะคะ นี่ค่ะ เตรียมของพร้อมอุปกรณ์พร้อม ควานรักก็ตัดคนเดียวค่ะ เพราะว่ามีเครื่องตัดหญ้าอันเดียวก็ตัดคนเดียว เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็ไปช่วยกันหอบขึ้นต้องดูนะคะว่าควานรักจะตัดเยอะขนาดไหนนะ แต่ว่าเอาจริงๆนะคะ คือจริงๆอ่ะต้องตัดแต่เช้าเพราะว่าแดดมันร้อนมากนะคะ แม่ๆช่วงบ่ายสองอ่ะนี่ค่ะ ตัดตรงนี้ได้คู่หนึ่งค่ะ ก็เหลือทางนู้นอีกนะคะ เลือกตัดเอานะคะ ไม่ใช่ว่าจะตัดไปเลย คือเลือกตรงไหนที่มีหญ้าเยอะๆก็ตัดตัดออกนะคะเอาใจช่วยควานรัก คือนานาของต่ายนี้เป็นนาที่อยู่ติดบ้านนะคะ จะอยู่คุ้มตะวันออกเนาะ คุ้มคุ้มของน้องเอิร์ธนะคะ ถ้าถ้าเดินเข้าไปตรงต้นไผ่ที่อยู่ข้างหน้าตรงควานรักยืนตรงไปเลยก็จะเป็นบ้านน้องเอิร์ธนะคะ อันนี้อยู่อยู่คุ้มตะวันตกเนาะ แต่ถ้าเราเดินมาทางนี้ เดินตรงไป แม่แม่เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นต้นไม้สูงๆที่อยู่ข้างหน้าไหม ตรงนั้นก็นั่นค่ะ เห็นสระเห็นปลาปลาหมู่บ้านไหมคะ นู่นแท่งขาวๆสูงๆอ่ะ ปลาปลาหมู่บ้านก็เดินเดินไปตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราแห่เราแห่ป้ายกันนะคะ ที่อ้อมสระไม่ได้ไกลนะคะ แต่ว่าเวลาเรามาคือมันไม่มีทางที่แบบลัดตรงมาเลยไง มันต้องอ้อมเข้าหมู่บ้านน่ะ เข้าหมู่บ้านตรงศาลากลางหมู่บ้านหรือไม่งั้นก็ต้องมาทางนี้อะค่ะ นี่มาอ้อมมาฝั่งนี้ นี่นี่แหละค่ะ ถ้ามีทางลัดไปแป๊บเดียวถึงนู่นปลาปลาอยู่ตรงนู้น Khunngein ก็ยืนเล่นค่ะ ยืนเล่นโยกเล่น รออาหารจากคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ถ้าช่วงกลางวันแบบนี้ก็ไม่มีอะไรทำก็ปีนต้นไม้ลูกชาย <laughs> เขาชอบปีนต้นไม้ไม่รู้ว่าเป็นช้างหรือเป็นลิง <laughs> พอยังควาญรัก ควาญรัก พอยัง
พอครับ ยังยัง
เหลืออีกเยอะไหม ควาญรักบอกยังยัง พูดเหมือนกับอีกเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปเนาะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ